วิธีการฟาร์มซูเปอร์เครดิตแบบรวดเร็วนะครับ ก่อนอื่นเราก็เลือกด่านในโหมด Easy นะครับ เพื่อเราจะได้ map เล็กๆแบบนี้นะครับ เมื่อเลือกได้แล้วเราก็ลงไปเลยครับ โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชุดเกราะ light และ jetpack เพื่อการเคลื่อนที่ที่รวดเร็วนะครับ แล้วก็อย่าลืม booster stamina ไปด้วยนะครับ เมื่อลงมาถึงแล้วก็ทำการเรียก jetpack แล้วลุยกันเลยครับ โดยเราจะเน้นไปที่พื้นที่รอบๆของ map นะครับ และทำการสังเกตด้านบนครับหาสัญลักษณ์อะไรเอ่ยแบบนี้นะครับ แล้วก็วิ่งไป โดยซูเปอร์เครดิตจะอยู่ในพื้นที่ สาม แบบนี้นะครับ ก็คือที่อยู่บนจอนี้เลย ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างอื่นก็ให้วิ่งผ่านไปเลยครับ และเมื่อเราวนจนครบรอบแล้ว หากจุดเก็บซูเปอร์เครดิตนั้นอยู่ใกล้กัน ก็เราสามารถเลือก map นี้เป็น map ฟาร์มได้นะครับ ให้เราทำการกด Alternate เอฟ สี่ นะครับ แล้วก็เข้าเกมใหม่ map เดิมของเราจะยังอยู่นะครับ ของทุกอย่างจะเหมือนเดิม เราแค่วิ่งไปเก็บตามจุดที่เราเคยฟาร์มไปแล้วนะครับ พอเราเก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดออกได้เลย แล้วก็ทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ และนี่เป็นวิธีการที่เร็วที่สุดแล้ว และถ้าเกิดว่ามีเพื่อนก็จะดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถเปิดประตูได้ แล้วก็แยกกันไปเก็บได้นะครับ พอแยกกันเก็บเสร็จแล้วเราก็กดออกได้เลยเหมือนกัน ก็จบแล้วครับการฟาร์มเครดิตแบบว่องไวที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ